สวัสดีค่ะ ผ้าไหมสุรินทร์โดยไกด์แพทคนสุรินทร์ค่ะ มื้อนี้งามบ่ นี่ <laughs> คุณย่าคุณยายโทรมาจากอำเภอสูงเนินนะคะ จังหวัดนครราชสีมา บอกว่าเวลาเบิ่งไกด์แพทเนี่ยมันมีความสุขหลาย ลีลาท่าทางการพูดก็ทำให้คนแก่มีความสุข ขอบคุณที่สุดนะคะ ที่คุณผู้ชมรับชมจากลีลาก่อนนะคะ เบิ่งก่อน มื้อนี้งามบ่ งามกดถูกใจให้แน่ค่ะเด้อ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะเจ้าที่มาผ่อผ้าไหมนะเจ้า จากภาคเหนือฮะ แล้วก็ส่งแรงใจให้กับพี่น้องชาวภาคเหนือ FC จากสุโขทัย จังหวัดน่าน จังหวัดแพร่นะเจ้า ขอให้น้ำลดแล้วก็ส่งกำลังใจให้ถึงทุกบ้านเลยนะคะ เพราะว่า FC ไกด์แพทสุโขทัยก็มี แพร่ก็มี น่านก็มี แล้วก็เชียงใหม่ก็มี เชียงรายก็มี ให้กำลังใจด้วยนะคะ ก็ผ่านการบริจาคไปส่วนทางส่วนเอกชนไปนะคะ ก็ส่งแรงใจไป ถ้าไปได้อยากจะไปเลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณที่รับชมจากภาคกลางก็คือกรุงเทพมหานคร แล้วก็ภาคตะวันตกนะคะ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม สมุทรปราการเยอะที่สุดเลย แล้วก็คุณผู้ชมจากพิษณุโลกเนี่ยอันดับ 1 FC ของไกด์แพทตลอด 4-5 ปีมา แล้วก็ภาคอีสาน ขอบใจหลายๆ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ คุณย่าคุณยายที่รับชมจาก 19 จังหวัด รวมทั้งอีกหนึ่งจังหวัดคือจังหวัดสุรินทร์ <laughs> จังหวัดสุรินทร์ก็ไม่อยากออกจากบ้านชมผ้าไหม มีโทรมาจากอำเภอท่าตูมบอกว่า พี่เพิ่งรู้ว่ามีตลาดนัดผ้าไหมจากช่องน้อง อย่าว่านะคะ คนสุรินทร์ก็ยังไม่รู้ว่ามีตลาดนัดทุกวันเสาร์กว่าเกือบ 7-8 ปี 10 ปีแล้วนะ เพราะฉะนั้นขอบคุณที่สุดที่มารับชมช่องนี้นะคะ ในฐานะยูทูบเบอร์และก็ในฐานะแม่ค้าออนไลน์ที่ช้อปปิ้งนะคะ ช่องไกด์แพทช่วยคุณผู้ชมมากว่าเข้าสู่ปีที่ 5 และก็ขอบคุณจากภาคใต้และผ้าไหมลาว ไกด์แพทเคยเรียนรามคำแหงนะคะ จะพูดภาษาใต้ได้แล้ว <laughs> ไม่ใช่ หรอยจังฮู้ พรันปรื้อ อยู่โบร <laughs> ลืมหมดแล้ว <laughs> ตกลงจะเว้าอีสานหรือจะเว้าใต้ แล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมจากทั่วไทย ทั่วโลก in the world โลกใบนี้ ทวีปที่เยอะที่สุดคือทวีปยุโรปนะคะ ขอบคุณที่สุด Thank you so much for watching me from many country. For example นะคะ เยอะแยะเลย อย่างเช่น เยอรมันนะ รัสเซียด้วย มีรัสเซียทักทายมาตอนไลฟ์สดด้วย และคุณผู้ชมที่ชมจากหลาย ๆ จังหวัดที่ลืมไปจำไม่ได้ แต่อยู่ในความทรงจำ คุณผู้ชมจะรู้เลยว่ารับชมไกด์แพทนะคะ ขอบคุณที่สุด คลิปนี้นะคะ เรามาช้อปปิ้งผ้าไหม 3 ตะกอสีเคมีสวยๆ คุณผู้ชมได้ช้อปปิ้งจดเบอร์นี้ไว้เลยค่ะ และคุณผู้ชมจะได้ซื้อผ้าไหม <laughs> พร้อมลีลา <laughs> ของนางแบบกิตติมศักดิ์ด้วย มื้อนี้งามบ่ นี่เสื้อไหมสีเหลืองนี่ <laughs> แล้วก็ลายน้ำไหล ตัวนี้ใส่เป็นนางแบบ เพราะฉะนั้น F ได้นะคะ เป็นลายน้ำไหล 1,750 อาบน้ำยาเย็บริมพร้อมส่งสำหรับเงินโอน ต่อไปเรามาชมนะคะ ผ้าไหมที่ราคาโปรโมชั่นสำหรับปีนี้ ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมติดตาม 56,000 คนติดตาม โอ้ย บ่มีหยังนอกจากขอบคุณ ขอบคุณ เยอะ ขอบคุณ <laughs> អរគុណច្រើនนะคะ ภาษาเขมร แล้วก็ขอบใจเด้อ ภาษาลาว คนลาวที่รับชม แล้วก็จากจังหวัด จากต่างประเทศที่ไกด์แพทไม่ทราบนะคะ มาชมผืนที่ 1 กันนะคะ จัดโปรส่งฟรีนะคะ 1,900 ยังไม่อาบน้ำยาเพิ่ม 90 บาท ปลายทางเพิ่ม 60 บาท ไปรษณีย์แฟลชเรียกเก็บ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมจะสงสัยว่าไกด์แพทเรียกเก็บ ไปรษณีย์แฟลชเรียกเก็บเพิ่มจากการโอนเงิน คุณผู้ชมซื้อเงินสด 1,900 ใช่ไหม เงินโอน แต่ถ้าคุณผู้ชมเก็บเงินปลายทางต้องเพิ่ม 60 บาท แล้วถ้าคุณผู้ชมอยู่ในเขตจังหวัดท่องเที่ยวอย่างเช่น เกาะภูเก็ต หรือว่าเกาะสมุย หรือว่าอำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี จะเจอค่าขนส่งพิเศษอีก 30 บาท เพราะฉะนั้นไกด์แพทไม่ได้เรียกเก็บ ต้องขออภัยว่าถ้าไกด์แพทถามว่าคุณผู้ชมอยู่จังหวัดอะไรนั่นแหละค่ะ เผื่อว่าค่าขนส่งมันจะเพิ่มนะคะ เพราะไกด์แพททำปลายทางไว้กับบริษัทแฟลชบริษัทเดียวเท่านั้น แล้วก็ส่งผ่านบริษัทแฟลชจึงเร็วนะคะ นี่คือผืนที่ 1 สำหรับรหัสนะคะ อย่างว่า W1 นะคะ สำหรับผ้าไหมผืนที่ 1 สำหรับลายประตูวัง W1 นะคะ เดี๋ยวดูก่อน <laughs> อันไหนข้างบนข้างล่างนะคะ W1 โอ้ มันได้หมดนะคะ W1 ก็คือสีม่วงค่ะ เป็นลายน้ำไหล โอ้ <laughs> ลายน้ำไหล <laughs> ป๊าดเจ้า อันนี้คือน้ำไหลค่ะ อันนี้บ่แม่นค่ะ อันนี้ลายประตูวังสำหรับ W1 ประตูวังสีม่วง มาเบิ่ง แตงแนว แตงแนว นี่คือสีม่วงอ่ะ ดูการมัดหมี่นะ W1 สีม่วงค่ะ นะ สีม่วง แล้วมาดูอยู่ในผ้า <laughs> โอ้ อยู่ในผ้าไหม อยู่ในผ้าไหมจังไหนวะ โอ้ อยู่ในไกด์แพทสิ นี่ค่ะ W1 สวยมากเลย ติ้งเนียว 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 นี่ค่ะ อยู่ในตัวคนนี่ <laughs> ช่วงนี้อวบอั๋นสแลนเดอร์ค่ะ รับซาลาเปาหนึ่งก้อนไหมคะ บ่ได้เข้าเซเว่นเด้อ มาช่องไกด์แพทนี่แหละค่ะ คุณผู้ชมจะได้กินซาลาเปาสองก้อน นี่นะคะสำหรับลายประตูวังสีม่วงสำหรับ W1 ต่อไปนะคะ W2 ค่ะ W2 ก็สีออกอย่างเนาะ สีออกอะไร เปลือกมังคุด W2 เปลือกมังคุดเป็นลายเชิงค่ะ W2 ค่ะ นี่นะW2 นี่เลยนะ นี่ดู นี่ <laughs> งามตัวพื้นนี่ W2 แน่ดูนะคะ ดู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 เธอทำเธอจะไปไกลๆนะคะ สีม่วงค่ะ เอ๊ะไม่ใช่สี <laughs> สีอย่างว่าคุณผู้ชมคะสีอย่างคุณผู้ชมช่วยบอกสีเปลือกมังคุดนะคะ W2 ค่ะอยู่ในนางแบบ ที่หน้าตาดีเช่นนี้ไอ้ยะ <laughs> เฮาบ่ชมเราบ่ชมตัวเองเราจะไปชมใครใช่ไหม แม่นบ่คะคุณยาย <laughs> คุณแม่นี่นะคะติ้วเหนียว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 นี่งามบอนี่อู้งามหลายเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเนาะเกิดมาก็ได้จังสี่นะคะ155 <laughs> นี่นะคะสำหรับมีเชิงสวยแบบนี้ค่ะเนาะโอ้เดี๋ยวเบิ่งกันเด้อตั้งกล้องให้มันจังสี่ก่อนเนาะเอาอย่างนี้ดีกว่าเนาะโอเคสนใจนะคะ W2 ค่ะต่อไปนะคะ ต่อไป W3 ค่ะ นี่สวยไหมสวยบ่ W3 นี่เลย W3 นี่นะคะเชิงล่างเป็นดอกมะเขือ W3 สีเขียวเหนียวซับ W3 นะคะนี่ดูสก่อนดูสก่อน W3 เขียวนี่เขียวบิ๊กซี W3 เตี้ยวเหนียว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 เหมือนหุ่นยนต์เลย <laughs> นี่งามบอปิ้งเข้ากับเสือเหลืองเลย W3 สนใจ 1,900 เท่านั้นส่งฟรีสำหรับเงินโอนนะคะ ปลายทางเพิ่ม 60 บาท อาบน้ำยา 80 บาท เพราะฉะนั้นจะทำอะไรบอกหลังไมค์ได้ค่ะ เบอร์โทรอยู่ข้างบนนี้นะคะ W3 ต่อไปW4 แต่เป็นราคาพิเศษนะใครชมกลางคลิป W4 จะเป็นราคา 1,750 บาท อาบน้ำยาเย็บดิมพร้อมส่งทั่วไทยนี่ผืนนี้พิเศษนะคะ W4 ผืนนี้ 1,750 บาท เพื่อว่าคุณผู้ชมที่ชมกลางคลิปไงไอ้ยะไอ้แพทมีลดราคาด้วยไอ้ใช่แล้วแต่อารมณ์ค่ะ เป็นลายอะไรคะเขาเรียกว่าลายเต่าน้อย W4 นะคะ เต่าน้อยนะคะนี่เต่าน้อย W4 เป็นสี นี่ค่ะ สีเนี่ยเรียกว่าสีอะไร ม่วงนะ W4 1,750 บาท ตัวนี้พิเศษนะคะ อยู่ในคลิปนี่แหละ ผู้ใดเห็นก่อนก็ได้ก่อนเนาะ นะคะ W4 เต่าน้อยค่ะ เห็นไหม สวยหมดเลย ติ้วแนว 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 <laughs> นี่ค่ะ W4 เนี่ยผืนนี้ 1,750 นะคะ แทรกลงไปอยู่ในคลิปนะคะ ต่อไป W5 ค่ะ W5 มาดู W5 นะ W5 นี่เลยค่ะ นี่นะ W5 W5 สีเขียวค่ะ W5 W5 สวยไหม นี่ W5 ติ้งแนว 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 นี่ W5 สวยไหมคะ คลิปที่ 1 นี้ 10 อย่างวะ W4 W5 คลิปนี้นะคะ เอาแค่ W6 พอนะคะ 6 ผืนนะคะ W6 ก็คือนี่ค่ะ W6 ก็คือลายนางสนมค่ะ W6 นะคะ จะได้คลิปมันไม่ยาวเนาะเราชมในคลิปที่ 2 กันต่อนะคะ W6 ค่ะนะลายนางสนมนะคะ ลายนางสนม ท้องผ้าจะเป็นสีดำค่ะ นี่ค่ะนางสนมนะนี่นางสนมค่ะ W6 นะคะนี่นะอยู่ในนางแบบจะเป็นอย่างนี้ จิ้งแนว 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 W6 ค่ะเป็นแสกก็ได้นะคะเอาเป็น7ผืนแล้วกัน W7 นะคะ เป็นลายน้ำไหล W7 เป็นลายน้ำไหล 1,750 บาทค่ะ 1,750 บาท W7 นะคะผืนสุดท้ายในคลิปนี้นะคะ นี่ค่ะ ลายน้ำไหล มีผืนเดียวในโลก เพราะว่ามันจะไม่เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะมาดูนะ1,750 บาท อาบน้ำยาเย็บริมพร้อมส่งนะคะ จะแตกต่างจาก1,900 1,900นั้นยังไม่อาบน้ำยา เพราะฉะนั้นให้คุณผู้ชมเลือกเอาค่ะ สวยไหมงามบอติ้งแนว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 สนใจทักมาเลยค่ะจบแล้วคลิปที่1นะคะท่านที่สนใจเดี๋ยวชมกันคลิปที่2เพราะว่าจะได้ไม่ยาวนะคะ ทักโทร ID Line ชอบเบอร์อะไรนะคะบอกไกด์แพทว่าคลิปนี้ขายถึงวันนี้ถึงวันนี้นะคะ ดูก่อนแล้วก็ขายเบอร์โทรอะไรแล้วก็คุณผู้ชมบอกว่าโทรมาจากจังหวัดอะไรนะคะไกด์แพทจะได้ทราบขอบคุณที่ตามรับชมรอคุณผู้ชม F อยู่นะคะ เดี๋ยวชมกันในคลิปที่2กันค่ะคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ อุ๊ย งามหลาย ไปแล้วค่ะ